รถเรามาหั่น โอ้ ดีใจ ดีใจ
เห็นลงออกว่าเพลงนี้ โอ้ ผมภูมิใจหลาย ดีใจ ครับ ดีใจนำอีกครับ
บัดนี้ฮู้ไปว่าผมสิฮ้องฮักน้องสองเมากับน้ำตาพาเหล้า
ฮู้แล้วครับ ฮู้แล้ว
ครับ
ฮู้ ผมภูมิใจหลาย
ครับ
อันนี้ผมก็ออกจากงานมา ผมก็เลยว่า เออ ไปถ่ารับเพิ่นก่อนนะเนาะ บอกผมแล้ว บัดนี้ผมเลยบอกว่าตอนมันปังออกมาอีหลีก็อยาก ผมขออีกเพลง กุดจี่พเนจรนะครับ เพลงนี้ปังขึ้นมา เอาขอกุดจี่พเนจร
หมายถึงว่าถ้าฮักน้องสองเมานี่
ครับ
พี่น้องตอบรับดีแฟนพี่แดง
ครับผม
แฟนๆ สาวน้อย
ครับ
แฟนๆ พ่อโจ แฟนๆ อีหล่า ครับ แฟนๆ FC พี่แดงที่ทั่วประเทศ ถ้าผลงานเพลงนี้
ครับ
ฮักน้องสองเมาได้ยอดวิวหลายหรือปัง
ครับ
หมายถึงว่าอ้ายสิขอให้ผมร้องอีกเพลงหนึ่ง
ครับผม
เพลงหยังครับ
กุดจี่พเนจรนี่แหละครับ
กุดจี่พเนจร ความรู้ ม.3
แม่นครับ
เงินเดือนประจำบ่มี หาหม่นไปคือกุดจี่
โชคดีกะจั่งมีกิน รับจ้างทั่วไป บ่สนสายตาใครหมิ่น ขอเพียงมีข้าวพอกิน มีดินได้พอได้ย่าง อยู่บ้านหน้าฝน ดิ้นรนเข้าเมือง
หน้าแล้ง
เป็นคนบ่มีหลักแหล่ง เนี่ย เพลงเรานำเอา เรานำเอาคักๆ เลย เพลงนี้เข้ากับชีวิตของเพิ่นครับ
หมายถึงว่าเพลงนี้พี่แดงลาวมักบ่
ครับ มัก มักแฮงเพลงจนเราเอามาจนได้ละ
โอ้
เข้าชีวิตมัน ชีวิตแหละ พวกผมก็ได้ยินกัน คือว่าแหละลุงดอนๆ เนาะ กับอ้ายก็ได้ ถึงไปฮอดหมอลำขอเขาก็ไป กับอ้าย
ผมได้เบิ่งอยู่ ตอนอ้ายสมัยเป็นพระเอกอยู่ชุมแพคอมพิวเตอร์ ครับ พี่แดงตอนนั้น นำแม่ทองสุขเนาะเป็นหัวหน้าวง
เนาะ เพราะว่าหน้าตาคุ้นๆ ได้เป็นจัก
หมายถึงว่าเพลงกุดจี่พเนจรบ่ครับ พี่แดงชอบเป็นพิเศษบ่
ครับผม
กันอยู่สดเด็ดเห็น
อ้ายก็ไปนำลาวเรื่อยบ่
ไปครับ
ตอนยังมีชีวิต
ไป ผมก็ไปนำลาวตลอด
เป็นผู้ดูแลไป ครับ เป็นสิบ่ ขับรถขับลาดูแลสิ
ขับรถแน่นี่แน่ ไปนำกันกับลาว
เออ เออ เฮียไก่ เฮียไก่มันอยู่
กุดจี่พเนจรไว้
ครับผม
ผมก็ร้องได้วันสุเพลงแหละ เพลงอ้ายลาว
ผมอยากให้สืบอีกจักเพลงเลยครับ
โอ้ แต่ว่าต้องพี่น้องครับ ถ้าเพลงนี้ปังเด้อ ถ้าน้องสองเมา เอา 9 โมงเช้า มื้ออื่นสิฮอดนี่ล่ะนี่ เอาบ่กี่ชั่วโมงนี่นะครับ มื้อนี้หนุ่มโจมาฮอด มื้อนี้เยี่ยกับอ้ายเพิ่นหาแนวต้อนรับ ก็สิกินข้าวกินหยังก่อนแล้วนะ เอา สิบ่ได้น้ำใจผู้เพิ่นหามาแล้วนะครับ ขอบคุณเด้ออ้ายเด้อ
ครับ
โอ้ ก่อนหน้านี้ก็เบิ่งคลิปเบิ่งหยังอยู่
เบิ่งครับผม ติดตามตลอดครับ
เบิ่งซุมื้อแหละ เบิ่งซุมื้อ มักอุ๋งอิ๋ง อยากเห็นแฮง อยากเห็นหลายเด้อนี่
ชวนเพิ่นอยู่เมื่อคืนได้ว่า
คันบ่ข้าวว่าหลานไปแล้วเด้อนี่
เที่ยงคืนตี 1 เหมือน
สันมานี่แม่นบ่ ลูกก็สิบ่ได้พักผ่อน
จ้ะ
ครับ บัดนี้สันเสียงแหบเสียงหยังก็ยังพอนี่บ่ได้นี่เพิ่นสูนหนาอยู่แล้ว ครับ
น้อง
ก็เลยได้ติดตาม
เอาหลานไปนำ อยากไปหลาน
เอากินข้าวครับ อ้ายกินข้าวนำกัน
ครับผมครับ
ให้ถืกจักล้านหนึ่งงวดหน้า
บ่เคยซื้อนะคะ
ปาด มาบ้านพี่แดงจิตรกร
แม่หนูแวว
มาพ้อเอฟซี ฝากครับ เอาทองคาถาอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งติ
จ้า
10,000 แล้วเลยให้ 1,000 ยังว่างวดหน้า ถืกจักล้านหนึ่งได้ไหม
เออ
อันบ่เคยถืกค่ะ กับผู้ถ่ายกินอยู่บ้านก็มีอยู่
ครับ ครับ
บ่เคยถืกเลย
เอาหาค่าถือลอตเตอรี่ดิ
ก็เกษียณไปหาอุ๋งอิ๋งเลยค่ะ ไปกันถือ
โอ้ นี่เด็กน้อยนักเรียนนะนี่
แม่นเนาะ อันเด็กน้อยนักเรียนมาหาจ้ะ
สมมันยัง
บอสโจค่ะ เอฟซี อันที่คุณครูเพิ่นว่าอันเอฟซีเบิดโรงเรียนนั่นล่ะค่ะ
โอ้ย แต่ว่าเอฟซีหมดโรงเรียนบอก เอฟซี
มาเหมือนสั่นบ่นี่
เอามาลาค่ะว่า
ขอบใจมากนะลูก โอ้
กินรถ
โอ้ ปาด เพราะ ปาด ฟัง ฟังมาอ่ะ เพราะเพลงฮักน้องได้สองเมาบอสโจ มาทำให้แฟนๆ เอฟซีฮักคิดฮอดกลับมาอีกครั้งนี้ดีต่อใจปังๆ ทะลุฟ้าคุณครูกับน้อง โอ้ ขนลุก โอ้ ดีใจเด้ รูปเก่าเอามาเล่าใหม่ โอ้ พี่แดงจิตรกร รูปพี่แดง 17 ปีที่ผ่านมา โอ้ย เฮามาช้าเนาะ แต่ไปโรงเรียนเนาะ มาหันเนาะ โรงเรียนปิดก่อนเนาะ พี่แดงจิตรกรนะครับ ถ่ายกับครูอยู่ที่โรงเรียน อยากจะว่าเพราะเพลงฮักน้องได้สองเมาบอสโจมาทำให้แฟนๆ เอฟซีฮักและคิดฮอด โอ้ ฝากคุณครูด้วยครับ ฝากแฟนๆ ฮักน้องได้สองเมาครับ ปล่อยวันที่ 2 นี่ครับ 9 โมงเช้านี่นะครับ มื้อนี้ผมดีใจหลายครับ มาฮอดบ้านฮอดซองนะครับ ครอบครัวของพี่แดงจิตรกรก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ น้องของพี่แดงจิตรกร น้องแท้ๆ ครับ พี่ฉลอง แล้วก็แฟนพี่แดงครับ ต้อนรับขับสู่กินข้าวกินน้ำนะครับ หาข้าวหาน้ำมาสู่กินอย่างอบอุ่นนะครับ ขอบคุณสำหรับคุณครูอีกครั้ง พร้อมกับนักเรียนเนาะ ได้ของฝากยังว่าที่เพิ่นฮู้ว่าหนุ่มโจมัก
มีบักคำแปร
นี่เอฟซีของแท้เลย ฮู้จักว่าข่อยมักบักส้ม เอาเงินหมื่นมาแลกก็ยังบ่ยอม ประทับใจ นั่นฮู้จักฮอดบ้านขิว เอฟซีขิว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บกม่วงวัด
กับบ้านพี่แดงจิตรกรนะครับ นี่ขอบคุณครูบาอาจารย์ครับ อยู่โรงเรียนบ้านทุ่งสว่างครับ ฝากลูกศิษย์ลูกหาเอาบักส้ม บักม่วง บักยม บักกำแปมาฝากบอสโจเป็นกระเช้าเลยครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเอฟซีคือกันครับพี่น้องครับ บ้านใกล้เรือนเคียง ดีใจหลายครับบอสโจได้มาฮอดนะครับ เป็นครั้งแรกของหนุ่มโจครับ ที่ได้มาบ้านพี่แดงจิตรกรครับ
จะว่าสิมายามใดเนาะ พากันน่ะนี่
เออ ครูมาแล้วมันคุณครู สวัสดีครับ อาจารย์ครับ เอฟซี
ไม่ ก็มาด้วยกันเลย ก็อยากเห็นเหมือนกันเนาะ
เธอไปนั่งตรงนู้นเลย เธอไปนั่งตรงนู้นเลย
เราพี่พอจะเพลงนี้เลย เราพี่พอ เราได้ปะ
บ่มาแนวนี้เลย
สุดยอด สุดยอด
คนละสาย
เออ ปาดปั่นแผ่นกันวะ สุดยอดเลย
ลูกชาย ลูกชายหล่าบ่
ชายผู้เดียว ผู้หญิงสอง
ผู้หญิงเป็นเอื้อยบ่
เอาตัวมาว่างเลยเย่ผมไม่ได้ว่าตัวสูงกว่านี้หน่อย
ครับ หนุ่มโจก็ได้ขอพรจากพี่แดงครับ มื้อนี้มอบดอกดาวเรืองนะครับ แล้วก็ว่ากล่าวต่อรูปเพิ่นตัว
แม่นๆ มาฮอดแล้ว
ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ครับ เป็นเจ้าของผลงานเพลงนี้ครับ พี่น้องครับ ก็ขอให้พี่น้อง เป็นแรงเชียร์แรงใจให้เราล่ะครับ ฮักน้องสองเมา ปล่อยมื้ออื่นครับ 9 โมง
ครับ
ขับร้องโดยบอสโจ นี่ ครูมาเลยแม่ ครูแม่
มาแล้วบ่ ครูมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวนี่ เอา เดี๋ยวไทย อ่ะ
มาบนโรงเรียน
โอ้ย อ้วนเลย มันกินข้าวแซ่บมาก กินข้าวตั้งสองจาน ตัวจริงตั้งสองจาน ครับ อันไหนล่ะคุณครู แม่นเบิดเลยมาครับ โอ้ ดีใจครับ ดีใจ ขอบคุณคุณครูด้วยครับเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้ามีโอกาสมาเพื่อจะไปเยี่ยมโรงเรียน
บอสโจนี่ซ้ำหนังสือเล่มใหญ่ที่ให้เปิด
แม่นบ่ครับ
ให้เป็นไป
ขยับมา
หนังสือเล่มใหญ่ที่ให้เปิดแบบค้นคว้าเลยค่ะ
บ่มีคิวนี่ผู้สิจ้าง
บ่มีท่านได้เกิดเด้ค่ะนี่
ครับ
มันบ่มีท่านได้เกิด
บ่มีคิวให้
พี่สิเกษียณ เพิ่นมาคุ้มปีให้ไปเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาดอก ครับ พี่สิเกษียณอีก 2 ปี พี่ว่า อุ๊ย กำลังบ่ถึงดอก เพิ่นพยายามคุม
เป็นคุณครูโรงเรียนยังไงครับนี่
ค่ะ
วัด
วัดบ้านสำราญราษฎร์ค่ะ
วัดสำราญราษฎร์บ้านเฮานี่เนาะ วัดสำราญราษฎร์นะครับ บ้านเฮานี่ครับ บ้านทุ่งสว่างนี่เนาะ ครับ โอ้ ดีใจครับ มื้อนี้คุณครูมาหา คุณครูต้อนรับเป็น FC
ค่ะ
สาวน้อย FC พ่อโจ FC อุ๋งอิ๋งนะครับ สุดยอดครับ ดีใจ
คู่หลังมา
เอาพี่
ครับ
อันนี้ครูหน่อยค่ะ เป็นคนดูแล
ครับ ครับ สุดยอดมาก
ค่ะ
นะครับ
บ่คิดว่าสิแบบนี้เนาะค่ะ บ่คิดว่าสิแบบ
พอเห็นปุ๊บ ค่ะ พี่ปง พี่ปง ฉันติดต่อบอสโจดีบ่ เอาเลยล่ะ <laughs> คุยกัน
สุดยอด ไอดอลผมครับ ครูอาจารย์ผมในหัวใจผมเลยครับ พี่แดงเนี่ยก่อนครับ
คิดคือกันว่าบอสโจนี่แหละมาสร้างชื่อเสียงก็เลยมาหา
ครับ
แบบว่า
แดงเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นสิเว้าให้พี่ฟังเนาะว่า
โอ้
เพิ่นสิเอิ้นอีพีว่า เพิ่นเอิ้นอีพีว่า เพิ่นเอิ้นอีพีเนาะ บัดนี้เพิ่นกะ เพิ่นไปร้องคอนเสิร์ตอยู่สหรัฐ เพิ่นก็เว้าให้ฟังว่า พี่สมหมายน้อยดวงเจริญอยู่พุ้น
อยู่พุ้นแม่นครับ
ค่ะ เพิ่นก็เลย
ตอนนี้เราก็อยู่พุ้นอยู่
ค่ะ เพิ่นก็เลยเชิญแดงไป แดงเพิ่นไปปุ๊บ กลับมาเพิ่นมาบอกอีพีผมได้ทิป โรงเรียนเฮาบ่มีคอมพิวเตอร์เนาะ เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็ซื้อคอมพิวเตอร์ให้ เพิ่นก็พาครูหอมดอย พาหยังมา พวกพี่ก็ไปขอบคุณเพิ่น หมายถึงว่าอยู่กับโรงเรียนเราเนี่ย แดงก็จะช่วยเหลือโรงเรียนตลอด
สุดยอดครับ
ค่ะ
สุดยอดครับ
เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่แบบน้ำใจงาม
ครับ
อยู่กับโรงเรียนเขาจะดูแลโรงเรียนเราตลอด ค่ะ ได้ทิปมาแบบ ค่ะ
เพลงนี้นี่เนาะ ไปเที่ยวไปหยังมี
ฝากนักเรียน
ได้เลยค่ะ
ทุกๆคน ฝากคุณครูเมืองแยงนี่เด้อ
ค่ะ
ครับ ผลงานเพลงปล่อยมื้ออื่นก็สิ
ตัวจริงจับ
ครับ
จับไหมคะ
เอาเลียด เอามีดมาปาดกันย่อยปกๆแล้วครับ
ว่าตอนแรกว่าจะเป็นเพลงอีหลีบอนะ
พากันว่าอยู่หน้าหมออยากออกกล้องนำบอสโจ
นั่งไห้ถ่าเด้ค่ะ ดีใจหลาย
นั่น
แค่เพลงให้พ่อเด้อลูกเด้อลูกเด้อ มื้อเด้อ
บ่กล้ามา อยากย้อนยาง
เออ น้อยๆ เสน่ห์นักเรียนมีเฟซบุ๊กเบิดทุกคนเด้นี่
บ่ ไห้อีกแล้ว
เออ
ดีใจหลาย